สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะหลังจากที่อัปเดตมานะครับมีการ buff nerf เยอะแยะมากมายเลยนะครับเกี่ยวกับตัวปืนเนาะแต่ว่าปกติแล้วผมจะยกเป็นปืนๆไปนะฮะว่าปืนนี้ buff มาแล้วดีไหมปืนนี้ nerf ลงแล้วกากจริงไหมแต่ในครั้งนี้ฮะต้องบอกว่าปืนที่ buff มาทั้งหมดเนี่ยหรือว่า nerf เนี่ยครับไม่ได้มีตัวไหนน่าสนใจเป็นพิเศษเลยนะครับผมก็เลยจะยกทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มารีวิวในคลิปนี้คลิปเดียวให้หมดเลยนะครับว่ามีตัวไหนบ้างโอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับว่ามีตัวไหนที่ buff nerf มั่งนี่นะฮะผมก็อาวุธที่เข้ามาใหม่เราไม่พูดถึงนะครับ nerf เนี่ยโอ้โหหลายๆคนตอนแรกบอกดีใจมาก BP ห้าสิบ ได้ข่าวว่าจะ nerf แต่เขา nerf แค่ บี อาร์ ครับใน เอ็ม พี ก็ยังเกลื่อนอยู่เหมือนเดิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ในส่วนของ Type หกสิบสาม ก็ปรับสมดุลนะครับผมนะแล้วก็ในส่วนของ buff นะครับก็จะมีตามนี้เลยละค่ะสาม ไอ เอส โอ นะครับ อาร์ เอช เอส ศูนย์สี่ศูนย์ห้า บี วาย สิบห้า Holger นะครับบูน เอ็ม เค ไนน์ นะครับแล้วก็ พี เค เอ็ม ยู แอล เจ็ดสามหก แล้วก็ อาร์ พี ดี นั่นเองนะครับทั้งหมดนี้เนาะก็ผมจะมาไล่เรียงตั้งแต่ทีละตัวเลยเอาตัวที่น่าสนใจจริงๆผมจะไม่รีวิวทุกตัวแน่นอนครับเพราะบางอันมันมันกระหล่งโป้งเกินไปนะครับผมอ่ะอย่างตัวแรกเรามาดูกันเลยฮะผมจะขึ้นรูปให้ดูนะฮะ Holger นะครับลดการอ่าลดการกระจายของกระสุนขณะเล็งเพิ่มปริมาณกระสุนผมบอกเลยว่าอันนี้ผมไม่รีวิวแน่นอนครับเพราะมันไม่มีอะไรเลยก็แค่ลดกระจายกระสุนเฉยๆแล้วก็เพิ่มกระสุนเล็กน้อยนะฮะแล้วก็ต่อมานะครับผมบูน เอ็ม เค ไนน์ นะครับเพิ่มตัวคูณ damage ส่วนท้องตัวนี้ผมจะรีวิวให้ดูนะครับเพราะว่ามันเพิ่ม damage ตัวนี้น่าสนใจผมยังไม่ได้ลองเหมือนกันนะเราจะไปลองสดๆร้อนๆด้วยกันเลยนะครับผมต่อมาครับผม พี เค เอ็ม นะครับอ่าลดการกระจายของกระสุนขณะเล็งอันนี้ผมไม่รีวิวแน่นอนครับไม่ได้ผมรู้สึกว่าไม่ได้ว้าวอ่ะเล่นไปก็เท่านั้นนะครับขณะไอตัวเพิ่ม damage ผมยังกลัวกลัวเลยนะไอบูน เอ็ม เค ไนน์ เนี่ยต่อให้มันเพิ่ม damage ก็กลัวๆว่าเล่นไม่ได้อยู่ดีนะครับผมอย่ายิ่งไอตัวพวกที่มันไม่ได้เพิ่ม damage หรือว่าไม่ได้มีผลกับปืนอะไรมากมายนะไม่มองเลยครับนะฮะต่อมาผม ยู แอล เจ็ดสามหก นะครับลดการกระจายของกระสุนขณะเล็งเพิ่มการเคลื่อนที่ขณะเล็งยิงอันนี้ผมจะลองครับเพราะว่าอะไรเดี๋ยวผมมีเหตุผลอีกทีนึงอ่ะไหนๆก็ไหนๆผมบอกเลยกันเพราะว่าการเคลื่อนที่เนี่ยขณะเล็งเนี่ยสำคัญมากๆและยิ่งถ้าเป็น แอล เอ็ม จี นะครับแล้วถ้าเคลื่อนที่เร็วเนี่ยมันจะทำให้ movement และยิ่งตัว ยู แอล เจ็ดสามหก อะเมื่อก่อนมันเคยเป็นอ่าเขาเรียกว่านะ meta เนาะครับเนาะและตอนนี้เนี่ยมัน buff ขึ้นมาอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าปืนเนี้ยมันเล่นได้อยู่แล้วนะครับโดยส่วนตัวแล้วมันเป็น แอล เอ็ม จี อีกตัวหนึ่งที่ดีมากๆอยู่แล้วนะครับแต่แค่ว่ามันยังขาดความเร็วไปนิดหนึ่งสำหรับผมนะอันนี้มันเพิ่มความเร็วมาผมก็เลยรู้สึกว่าอยากลองนะครับผมต่อมา อาร์ พี ดี นะครับผมเพิ่มตัวคูณ damage ส่วนอกแล้วก็ลดการกระจายกระสุนขณะเล็งยิงนะครับผมนี่อันนี้ผมลองแน่นอนเพราะเพิ่ม damage ส่วนอกแต่ว่าแน่นอนครับก็ต้องไปดูกันอีกทีว่ามันจะดีหรือเปล่าต่อมาครับ Type หกสามนะครับเฉพาะ บี อาร์ เราไม่มองแล้วก็ บี พี ห้าสิบ เฉพาะ บี อาร์ เราไม่ดูนะครับต่อมาเป็น Lark ห้าสิบสามนะครับ Lark ห้าสิบสามนะครับผม ลดค่า debuff ความเร็วการเคลื่อนที่จากอุปกรณ์เสริมนี้ผมไม่เล่นอยู่แล้วนะครับ คือ buff แค่นี้สำหรับผมมันมันกระจอกมากเลยอ่ะ มันกระจอกมากจริงๆนะ มันแทบไม่ได้ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ ต่อมาครับผมปืน ไอ เอส โอ นะครับผมอันนี้เป็นอ่าของแต่งของมันนะครับ เป็นลำกล้องปืนนะครับเนาะเพิ่มค่า buff ระยะยิง เพิ่มค่า buff อ่าอะไรนะ เพิ่มค่า buff ลดแรงดีดนะครับ อ๋อ นี่คือลดแรงดีด อันนี้คือระยะยิง แล้วก็นี้อ่ากระจายกระสุนเนี่ยลดน้อยลง เออ ก็ก็น่าสนใจ เดี๋ยวนี้ผมลองด้วยนะครับ มีตอนนี้มีบูน เอ็ม เค ไนน์ นะครับผม แล้วก็ ยู แอล เจ็ดสามหก นะครับ แล้วก็ อาร์ พี ดี ที่ผมจะลองเนาะ แล้วก็ ไอ เอส โอ นะครับ ตัวนี้ ส่วนต่อมานะครับผม เอส อาร์ เอช เอส ศูนย์สี่ศูนย์ห้า นะครับ เฉพาะ เอ็ม พี ด้วยนะ เพิ่ม damage แต่ผมบอกเลยนะว่าน่าจะพิวไม่ไม่ไม่สู้ เค อาร์ เอ็ม อยู่แล้ว ผมไม่ลองแล้วกันนะ คือ damage ของมันอะดีอยู่แล้ว แล้วตอนนี้เพิ่มมาให้มันดีขึ้นไปอีก แต่ผมก็ยังรู้สึกว่ามันมันไม่สามารถสู้ เค อาร์ เอ็ม ได้ เพราะ เค อาร์ เอ็ม มันพิวซะเหลือเกินนะฮะ ต่อมา บี วาย สิบห้า นะครับ เพิ่มความเร็วการ reload ก็คือ reload กระสุนเร็วขึ้น แล้วก็ slug reload นะครับผมตัวนี้เพิ่มค่า debuff ระยะยิง ผมรู้สึกว่ามันเพิ่มระยะยิงไปก็เท่านั้นนะเพราะว่าขนาดระยะใกล้บางที damage มันก็ยังไม่พอเลย ต้องเพิ่ม damage อะผมรู้สึกว่านะสำหรับ B เอ้ยสำหรับ เอ็ม พี นะครับในในในส่วนของ บี วาย อะนะเพิ่ม damage อะสำหรับสำหรับ เอ็ม พี อะเนาะไอตัวเพิ่มระยะยิงนะผมรู้สึกว่ามันก็เท่านั้นเนี่ยนะฮะสุดท้าย เค อาร์ เอ็ม มันก็น่าจะครองอยู่ดีนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมกันในเกมกันเลยดีกว่าว่าปืนที่ผมสนใจเนี่ยว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วถ้ามันดีจริงๆ รู้สึกว่าเล่นแล้วมันน่าตกใจจริงผมจะทำคลิปแยกของมันตัวเดียวเลย สมมุติว่า ไอ เอส โอ เนี่ยเล่นแล้วรู้สึกว้าวมันดีเหลือเกินนะครับผมก็จะแยกเป็นทำคลิปส่วนตัวของมันให้เลยนะครับหลังจาก buff เนี่ยว่าเป็นยังไงโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden Termgame บริการเติมเกมถูกรวดเร็วปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมายสามารถเติมเกม Call of Duty Mobile ราคาถูกไวปลอดภัยสามารถเติมได้ที่ ไลน์ แอด Golden Termgame มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยากเติมเกมถูกไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden Termgame เท่านั้นลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับโอเคนะครับผมตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างที่บอกไปผมอาจจะยังไม่ได้เอาไปลงใน rank ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าถ้าปืนไหนน่าสนใจเล่นแล้วรู้สึกว่าดีเนี่ยผมจะเอาไปลง rank ลงแรงอะไรวะลงเล่นใน rank ให้ดูแล้วครับโอเคตัวแรกเลยนะครับก็คือบูน เอ็ม เค ไนน์ นั่นเองนะครับที่เพิ่มตัวคูณ damage ส่วนท้องนะครับซึ่งอ่าเราอาจจะต้องเล็งท้องสักนิดนึงป่ะสี่นัดเหรอแล้วระยะนี้ระยะใกล้เนี่ยอื้อหือ มันดีแหละ อืม ถ้าผมว่ามันสามนัดอะมันกำลังโอเคนะ แต่นี่มันสี่อะ ถ้าสามนัดนี่น่าสนใจนะครับ และอีกอย่างคือปืนมันไม่ได้นิ่งขนาดนั้นอะ เดี๋ยวลองความนิ่งของปืนดู เห็นว่ามันจะมีความสั่น อันนี้ผมคุมแล้วนะ แต่ว่ามันยังสั่นๆอยู่นิดนึงครับ ในระยะไกลอะมีผล นี่ระยะใกล้ไม่ค่อยมีผลหรอก ถ้าระยะไกลอะมันจะมีผลเห็นปะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม มันจะค่อนข้างจะเบ้ซ้ายเบ้ขวานะครับ ผมรู้สึกว่าปืนเนี้ย ถ้าระยะใกล้สามนัดอะน่าสนใจ แต่เนี่ยขนาดบัฟมาแล้วนะ เนี่ย ยังสี่นัดเลยอะ เนี่ยเห็นปะ เนี่ยเห็นปะ เนี่ย ไม่โอเคนะสำหรับบูนนะ เก็บเข้าคลังเหมือนเดิมนะฮะ ตัวนี้ไม่สำเร็จนะครับผม ต่อมานะครับผมก็คือตัวปืน ยู แอล เจ็ดสามหก นั่นเองนะฮะ โอ้ยปืนนี้น่าสนใจนะ ตัวนี้ผมย้ำอีกทีนะครับ ลดการกระจายกระสุนขณะเล็งยิงนะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งยิง โอ้ยอันนี้น่าสนใจนะครับ อ่าฮะ ไม่เท่าเดิม ผมรู้สึก อันนี้ผมใส่ของแต่งที่โยกแล้วนะ ผมใส่ของแต่งโยกแล้วนะ มันรู้สึกว่ามัน <tsk> ไม่เท่าไหร่ว่ะ เนี่ยผมใส่ของแต่งโยกมาแล้วนะครับ อันนี้ขนาดใส่ของโยกมาแล้วนะ ยังไม่เท่าไหร่เลยอะ มันเดินช้ามากเลยอะ แล้วกระสุนมีห้าสิบนัดเอง ผมรู้สึกว่าไปเล่น ไปเล่นไอ้ตัวนี้ดีกว่าเนี่ย ไอ้อะไรนะ ที่ผมรีวิวไปเมื่อวันก่อนอะ ตัวเนี้ย เออ ห้าสิบนัดเหมือนกัน นิ่ง นิ่งด้วย แรงด้วยนะ สี่นัดเหมือนกัน แถมเดินเร็วกว่าอีกนะครับ ทำไมมันถึงไม่ดีอะเหรอ เพราะว่านี่แหละฮะ เดินก็ช้ากระสุนมีเท่ากัน ไอ้ตัวนี้นะ ยู แอล นะครับ เนี่ยตัวเนี้ย ยู แอล อะ เดินช้ากระสุนมีห้าสิบนัดเหมือนไอ้ตัวเมื่อกี้นะครับ เนี่ย แถมเล็งโหเนี่ย แล้วก็สี่ สามสี่นัดเหมือนกันนะครับ เนี่ย เนี่ยสี่นัดนะครับ เนี่ยสี่นัดนะครับ แต่เทียบเมื่อเทียบกับตัวนี้นะครับ ที่ลั่นไวกว่า เคลื่อนที่เร็วกว่านะครับ เนี่ยเคลื่อนที่เร็วกว่า แล้วสี่นัดเหมือนกันด้วย แล้วอย่างนี้มันจะเป็น แอล เอ็ม จี ทำไมอ่ะ ในเมื่อตัวนี้ เอส เอ็ม จี นิ่งกว่าเยอะด้วยนะครับ เนี่ย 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 โอ้โห นะฮะ ตกไปนะครับผม ยู แอล เจ็ดสามหก นะฮะ ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะฮะ บัฟในครั้งนี้ ต่อมานะครับผม โอเค ต่อมานะครับผม อาร์ พี ดี นะครับ อาร์ พี ดี ผมย้ำอีกสักรอบนึงนะครับ เพิ่มตัวคูณ damage ส่วนอก ลดการกระจายกระสุนขณะเล็งยิงนะครับ ก็มาดูกันดีกว่า โอ้โห กระสุนนี่ก็โอเคนะ ไม่กระจายมากนะครับ ในระยะไกลนะครับ มาดูหน้าอกครับ สี่นัด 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 อ่ะ เดี๋ยวผมลองให้บอทหยุดเดินดิ มันจะได้เล็งง่ายๆนะฮะ ฮึบ อ่า ขึ้นมา อ่า หน้าอก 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 ระยะใกล้ก่อนเลย หน้าอก สามนัด ถ้าโดนหน้าอกจังๆนะ สามนัดนะ อุ้ยสี่ว่ะมันเหลือนิดนึงอ่ะ เนี่ยประมาณสี่นัดนะครับซึ่งผมบอกแล้ว งั้นก็ไปเล่นในตัวนั้นดีกว่า โอ้โหแล้วรถรถปืนอย่างช้าด้วยรถสไลด์ยากมากเนี่ยสไลด์ไม่ได้ด้วยโอ้โห ขึ้น scope ช้ามากแล้วสี่นัดแล้วก็ไม่ได้นิ่งขนาดนั้นด้วยนะ แต่มันยิงกาดได้เยอะเพราะผมใส่ของแต่งมานะฮะก็เหมือนเดิมครับถ้าอย่างนั้นอ่ะเอาไปเล่นอ่าตัวนี้ดีกว่า พี ดี พี ดี ดับเบิลยู ห้าเจ็ดผมนะเนี่ย เนี่ยไม่ต่างกันเลยนะครับดีกว่าเยอะนะฮะเดินก็เร็วนะ <laughs> ปัดตกไปนะครับผม อาร์ พี ดี ไร้ประโยชน์สุดๆต่อมานะฮะน่าจะเป็นปืนสุดท้ายแล้วนั่นก็คือ ไอ เอส โอ นั่นเองนะครับ ไอ เอส โอ ตัวนี้นะครับเป็นเพิ่มของแต่งนะครับเพิ่ม buff ของแต่งตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงนะครับนี่กระบอกปืนตัวนี้ครับผม เอฟ เอส เอส เนี่ยนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เพิ่มเดี๋ยวผมจะย้ำอีกทีนึงนะครับ อาร์ ไอ เอส โอ นะครับผมเพิ่ม อ่าเพิ่มค่า buff ระยะยิงเพิ่มค่า buff อ่าพูดง่ายๆอะระยะยิงเพิ่มขึ้นแล้วก็ลดแรงดีดด้วยแล้วก็เพิ่ม buff ลดการกระจายกระสุนก็คือลดลดกระจายกระสุนนั่นเองนะครับผม กี่นัดเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่ สามสี่ห้านัดเลยเหรอ นี่คือเพิ่มแล้วใช่ป่ะแต่มันไม่ได้เพิ่ม damage มันเพิ่มระยะยิงเฉยๆแล้วฮะนะฮะหนึ่งสองสามสี่สี่นัด เฮ้ยมันยิงออกสองวะทำไมมันยิงออกสองอะ โอ้แสดงว่ามันรัวจัดเลยมันยิงออกสองผมกดทีเดียวอะ สี่นัดอาอกอก สี่นัดนะครับลองอกอกแบบใกล้ๆดิ สี่นัดนะครับไม่ไม่ไม่ อืม ผมรู้สึกว่ามันมันเล่นได้ง่ายกว่าปืนอื่นๆ แต่ว่ามันยังโยกช้าอยู่ดีนะเห็นปะ มีห้าสิบนัดเหมือนกันนะครับโยกช้ามากด้วย แล้วก็อีกอย่างคือต้องยิงถึงห้านัดไม่ต้องพูดถึงระยะไกลเลยถ้าระยะไกลนี่ อ่ะลองลองลองระยะไกลหน่อยถ้าถ้าสมมติระยะไกลยังสี่นัดอยู่ผมผมเล่นนะผมจะเอาไปเล่นในแรงเลยนะอยู่ไหนครับ เชี่ยคุมโคตรยากเดี๋ยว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 เอาตัวอื่นออกมาดิไอตัวนั้นมันไกลไปเอาตัวนี้ โอ้โหคุมโคตรยาก โอ้โหแล้วดู damage โอ้โหแล้วคุมอย่างยาก โอ้โหนี่ขนาดลด อ่ะเพิ่มเอ่อโอ้โห แรงดีดหมดแล้วนะเนี่ยเอาใหม่เอาดูตัวนี้นะครับ พี ดี ดับเบิลยู โอ้โห โอ้โหมันต่างกันลิบลับเลย <laughs> เนี่ย พี ดี ดับเบิลยู นี่ไม่ได้ปืน meta นะเนี่ยโอ้โหดู โอ้โหดู ทั้งนิ่งทั้งแรง อือหือ โอ้ <laughs> ไม่มีสุดท้ายแล้วที่ buff มาไม่มีปืนไหนชนะ พี ดี ดับเบิลยู ห้าสิบ อ่าห้าสิบเจ็ดของผมได้เลยนะฮะที่ผมลองมาเนี่ยนะเอาเอาเอากดผิดกดผิดเอา ไอ เอส โอ อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง Damage มันห่างกันค่อนข้างเยอะนะ สอง สองหน่วยเลยอะระยะไกลๆอะเนี่ยแล้วกว่าจะตายอะโอ้โหแล้วคิดสภาพดิแล้วคิดสภาพคนใช้โอเดนระยะนู้นเนี่ยนะฮะแบบว่าผมมีโอเดนมาว่าไม่มีนี่หว่าเจออะสมมุติว่าเจอแมนโอวอร์อย่างเงี้ยระยะนู้นอะอ้าวไม่แตกอีกเนี่ยอย่างเงี้ยแปะโอ้โหเนี่ยแล้วเขาหลบเลยอะเนี่ยไม่ต้องพูดถึงฮะไม่มีประโยคอะไหนๆก็ไหนๆนะครับเจ้าตัว เอช เอส ศูนย์สี่ศูนย์ห้านะตัวนี้นะผมผมก็พูดไปแล้วนะว่ามันไม่ดีแน่นอนแต่ว่าอ่ะลองสักนิดนึงแล้วกันนะฮะถือว่าแถมแถมบอกเลยฮะคลิปนี้สรุปให้ง่ายๆเลยนะครับว่าไม่มีปืนไหนที่น่าสนใจเอาไปลงแรงสักนัดสักอันเลยผมก็เลยรู้สึกว่าเอามาทำเป็นคลิปรวมอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่ามันไม่มีปืนไหนน่าสนใจเหมือนการ buff nerf ครั้งก่อนๆนะครั้งก่อนๆแล้วมันจะมีปืนที่แบบน่าสนใจนะครับแต่ปืนนี้มันเนี่ยมันมันยิงช้ามันยิงช้าตัวเนี้ยนะครับเปลี่ยนกระสุนก็ช้าด้วยเห็นป่ะแฉบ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 อ่ะลองเทียบกับไอตัวนี้ดูอัพแต่ผมยิงสไนเอ้ยผมยิงลูกซองไม่ค่อยเก่งนะขออภัยด้วยมันผมต้องให้ผู้เชี่ยวชาญลูกซองมาพูดอะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ผมรู้สึกว่าไอ้ตัวนี้มันช้าแต่ว่ามันระยะมันดีกว่านะเห็นปะเนี่ยระยะมันดีกว่าแล้วก็หนึ่งนัดตายดีกว่าแบบหนึ่งโอกาสหนึ่งนัดตายเยอะกว่านะครับตัวนี้เนี่ยเนี่ยเห็นปะอันนี้ไม่โดนโอเคโดนเนี่ยถามว่าดีไหมผมดีผมว่ามันดีนะแต่ว่าอยากให้มันเร็วกว่านี้แต่ว่ามันแรงมากอันนี้คือแรงมากนะครับโอ้โหเฉียดเฉียดขาก็แตกกันนะเห็นป่ะเนี่ยเฉียดเฉียดขาเนี่ยแค่เฉียดเฉียดขาเองนะถ้าเทียบกับเจ้าตัว เค อาร์ เอ็ม ล่ะเฉียดเฉียดขานะครับอ่าเดี๋ยวลองใส่กระสุนอุ้ยไม่โดนเอาใหม่ใส่กระสุนใหม่ เค อาร์ เอ็ม ก็ตายนะเล่น เค อาร์ เอ็ม ดีกว่า <laughs> อย่าไปยุ่งกับมันเลยอ่ะ เอช เอส ศูนย์สี่ศูนย์ห้านะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นะฮะรวมทั้งหมดแล้วนะครับก็คือมีโฮเกอร์มีบูน เอ็ม เค ไนน์ พี เค เอ็ม L เอ้ย ยู แอล เจ็ดสามหก อาร์ พี ดี นะฮะแล้วก็เจ้าตัว Type หกสามแล้วก็ บี พี ห้าสิบ นะครับที่ nerf แต่ใน บี อาร์ ขอโทษทีขอโทษทีด้วยนะเออไม่ได้ nerf เอ็ม พี นะครับไม่เป็นไรแล้วก็ลากลากห้าสามนะครับแล้ว ไอ เอส โอ แล้วก็ เอช เอส ศูนย์สี่ศูนย์ห้า แล้วก็ บี วาย สิบห้า นะฮะบอกได้เลยว่าไม่มีปืนไหนน่าสนใจและสามารถที่จะมาล้ม meta ได้ณตอนนี้นะผม meta นะฮะยังเหมือนเดิมนะครับ บี พี ห้าสิบ Fennec นะครับ พี ดี ดับเบิลยู ของผมเนี่ยเอาไปเล่นเถอะนะครับตัวนี้ที่ผมบอกเลยมันชนะทุกปืนเลยจริงๆโอเคครับเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายรักนะจุ๊บๆ